แม่ดาวสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่ดาวสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
น้องอะไรครับ น้องอะไร
น้องตะวัน
น้องตะวัน
ชื่อน้องตะวัน
น้องแชมป์อยู่ไหนน้องแชมป์
นอนหลับ
ฮะ
นอนหลับ
นอนหลับ
นอนหลับเอ้า
น้องแชมป์นอนหลับ
อันนี้ใครนี่ เป็นพี่เหรอ เป็นพี่น้องแชมป์ ได้กี่ขวบแล้วครับ
ไม่รู้
เอ้า
ไม่รู้
ไม่รู้ ได้กี่ขวบแล้วครับ
ไม่ยุ่งเดินเดินไป
หก
น้องแชมป์นอนหลับเหรอ ใกล้จะตื่นหรือยัง ใกล้ตื่นหรือยัง
มันปลุกก็ตื่นแต่ตื่นมากก็คือเก่าหลังงอแงปลุกปลุกมากกับ โอ้โหหยังดอกกำลังนอนจังเลย
บอกหวยตาหน่อยแล้ว หวยจะออกตัวไหนงวดนี้
ออกตัวมันออก
ฮะ
แปด
อะไรนะครับ
ห้าแปด
อ้าว
นั่น
อ้าว
ถามไปรู้เด็กหน่อยต่างหลายคนเอามาถามแต่เบิดทุกคนเลย
อ้าว ห้าแปด ทำไมหนูบอกห้าแปดนะลูกหนูฝันเหรอ หนูหนูเข้าโรงเรียนหรือยัง อยู่
อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองบอก
อนุบาลไหน
จะเข้าอนุบาลสามปีนี้แหละ
อืม น้องอะไรนะ
น้องตะวัน
ชื่อ น้องตะวัน
น้องตะวันพี่สาวน้องแชมป์
น้องตะวันพี่สาว น้องแชมป์
จ้า
เด็กมีเซนส์
อืมเด็ก
เอายังเอาเลยตัว
อืม อะไรนะเมื่อกี้นะบอกอะไรนะ จำได้ไหม เมื่อกี้บอกตัวไหน
เมื่อกี้หนูบอกอะไรเขา
ห้าแปด
เอาห้าแปดนั่นนะ ห้าแปด มีใครบอกหนูไหม ใครมาบอกหนูหรือว่าหนูบอกเอง
บอกเอง
บอกเอง
น้องตะวัน
ห้าแปด
เคยบอกหวยเล่าแม่มันถืออยู่ตรงหวัดว่า
เขาเคยบอกว่าครับแม่
เขาบอกหวยเล่าถือตัว
นี่ น้องตะวัน
เดี๋ยว
แต่เด็กน้อยเขาก็บอกถือดูคือกันแต่เด็กน้อยเขาก็บอก
เงยหน้าขึ้นหน่อยเงยหน้าขึ้นหน่อยเออ นั่นเนี่ย
โทษนะ
ถือดูคือกัน
โทษนะมาทางนี้ก่อน
เพิ่นเคยบอกแม่มันถืออยู่เลยบ่
ถึกสองงวดที่แล้วมั้งถึกหวยลาว
อ๋อ
ถึกบน
อืม
เพื่อนบ้านมาครับ
ล่าง
เพื่อนบ้าน
อยู่เป็นหวยหวยลาวไงซื้อนั่นมัน
อืม
ซื้อในเว็บอ่ะ
ของไทยเขาเดีย
บ่รู้ของไทยบ่เคยถาม
โอ้งวดนี้ที่ถามหวยไทย รู้จักไหมครับ รู้จักไหม
หวยไทยรู้จักไหม
อืมอืมรู้จักไหมครับรัฐบาลไทย
โอ้โหแล้วบ่หวยหยังเราถามก็ถามบอกก็ซ้ำนั่นแหละบ่ฮู้จักหวยอีหยังดอก
แต่
เพิ่นบอกตัวไหนก็บ้างหัน
ห้าสองเออตัวไหน
บอก บอกตัวไหนก็ ตัวไหนนะ
ห้าแปด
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 ห้าแปดตัวเดียว
ตัวเดียวเลย มีสามตัวไหม ไม่มี
มีแต่สองตัว
คนบอกจะสองตัว
เออบ่ฮู้จักเนาะ
อืม บ่ฮู้จักเนาะเด็กน้อยก็เว้าไปตาม
อืมเราไปตามภาษาแล้ว
ภาษาเพิ่นเลยเนาะ
เห็นน้องแชมป์ก็เว้าถูกแน่ผิดแน่แล้วบ่ฮู้เนาะ
ถามเพิ่นก็บอกว่า ห้าแปดตัวเดียว ถูกไหมครับ
น้องแชมป์ก็เว้าไปมั่วๆซะแล้ว
น้องตะวัน ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ
ถูก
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 อืม
ในตัวแทนนะ
อืม น้องแชมป์นอนหลับ
อืม
น้องตะวัน
น้องตะวัน บอกก็ได้
เป็นพี่สาวบอกหรือเป็นน้องสาว
พี่สาว
อ๋อเป็นพี่
ตัวไหนนะเมื่อกี้เนี่ย
น้องแชมป์
ตัวไหนนะ
อ่ะอีกที
ห้าแปด
อ๋อห้าแปดทั้งตัวแปดห้าแปดคือเก่าอยู่
อ่ะ สามสิบครั้งก็ยังย้ำตัวเดิม
<laughs>
นะพี่น้อง
น้องแชมป์โอ้
ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ
น้องตะวัน
นัตะวันพูดมั่วหรือเปล่าลูกถูกไหม จะออกไหมลูก
ออก
ถูกค่ะถูกค่ะครับเงี้ยถูกค่ะ
อืม
เออ
อ่ะถามไม่ดับ
มื้อนี้พี่น้องเพิ่นให้มาตาม ข่าวแม่ดาวน้องแชมป์
ครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่หลายพ้อง
วันนี้วันที่สิบสองแล้วครับ
สิบสอง
สิบสองพฤษภานะครับ หลังจากที่ผ่านมาแม่ดาว ให้แนวทางไปก็คือเก้าหาเก้าศูนย์ก็ก็ถือว่าบ่เข้าเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็น เอฟ ซี งวดก่อนงวดเก้าแปดผู้เพิ่นมีโชคมีไส้นำเพิ่นก็ว่าอยากให้ทางแอดมินตามแม่ดาวกับน้องแคมเมืองว่าเป็นจังไดงวดนี้ หลังจากที่เคยให้มาตามตามนิติแม่ดาวแต่ก่อนนี่ถือมาประมาณจักงวดครับแม่ดาว
โอ้แต่ก็ว่าสองปีที่แล้วก็ถูกทุกงวดไม่เคยพลาด
สองปี
เก้าแปดนั่นก็เว้าผู้เดียว
นะครับแม่ดาวก็เลยได้มาถ่ายทอดให้
จ้า
พี่น้องเฮาเด้อนะครับจะได้ก็เป็นแนวทางนะครับ ย้ำอีกทีนึงแน่แม่เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นผ่านเข้ามาครั้งแรกนะครับ
อันนี้น้องแชมป์เพิ่นดึงไห้แต่เพิ่นว่าท่านได้เว้าดอกเพิ่นดึงไห้ซื่อ
ครับเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้อนะครับ สี่ สี่ สอง เก้า ศูนย์ ห้า นะครับในที่แม่ถือคือฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตามเลขตามนั้นเลยเด้อพี่น้องเราเอาไปตัดมึงนะครับสำหรับแม่ดาวก็ตัวใดก็แม่ยืนยันอีกทีนึงมึงครับเพื่อพี่น้อง
ๆอันเก้าหนึ่งจ้าเก้าหนึ่ง
สิบเก้า
จ้า
เม็ดเดียวโคโล
เก้าหนึ่งเอาแม่นสิบเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งตี
เก้าหนึ่ง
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 เออเก้า
หนึ่งเก้า
หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เอากับตัวเดียวกัน
เก้า
แต่ก็
นั่นแหละครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเอาไป
กลับไปกลับมา
กลับไป
กลับเอา
นั่นล่ะอืม
กลับมา เก้าสิบเอ็ดกับสิบเก้า
อืม
จะได้กับเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ตรงใจตรงจิตบ่เนาะ เอฟ ซี เฮาไม่แม่นเพิ่
ไม่
ตรงหรือบ่ตรงบ่ฮู้เด้อแต่
นมานี่แล้ววะ
ครับอันตรงมาตรงแล้วครับ
ว่าบอก
ตัวนี้หาซื้อบ่ได้อยู่แล้ว
เอ้ามันซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้
เอาเขาอันได้บ่
หาซื้อบ่ได้แล้ว
เนาะ
มันเบิด
ครับ อันตั้งแต่เมื่อแรกมาแล้วแม่
มันมีที่มา
เอา
ครับ
ที่ไปมาแต่ไส
เลขมาแต่ไสล่ะ
บ่หูแล้วครับผม
อ่ะสิบเก้า
ดังคักอันแล้ว
เก้าสิบเอ็ดสิบเก้าลองไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวน้องแคมเนี่ยเพิ่นสิบอกมาได้แล้วครับแม่ถ้าเกิดว่ามาตาม
อืม ก็บ่ฮู้คือกันเดี๋ยวบอกได้โทรไปบอก เดี๋ยวคันเขาบอกเดี๋ยวสิโทรไปบอก
ครับ เอาพี่น้องต้องพิมพ์รอตัวนี้
อืม
พิมพ์รออีกแล้วเฮาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมาตามให้อีกเทื่อนึงนะครับ
จ้า ต้องรอ อันนี้เขาก็นอนหลับอยู่เขาบ่ทันได้ตื่น
อ๋อตอนนี้เพิ่นนอนอยู่น้องน้องแชมป์นอนอยู่เนาะ
จ้า นอนหลับ
ครับ
เดี๋ยวเมื่อหลังเขาว่าเดี๋ยวสิโทรบอกดอก
ครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับ ตามที่แม่บอกนะครับ จังทะใดทะใดที่อยากจะยังก็มาซอยเป็นค่ายังก็ค่าน้ำมึกปากกาค่ายังของแม่ก็จังที่ในคลิปก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับขอบแม่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับงวดก่อนที่เพิ่นได้ให้ค่าปากกาค่าสมุดค่าอันนี้นะครับ
จ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อที่โอนเงินมาให้น้องแขมซื้อจักรยาน แล้วก็งวดบางหันก็มีคนโอนมาให้อยู่แปดร้อยจะบ่ฮู้ว่าผู้ใดก็ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับสาธุเนาะ ครับจะได้งวดนี้ก็ลองไปเป็นแนวทางเมืองเด้อพี่น้องนะครับ จะได้ก็เป็นแนวทางแม่ดาวก็เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเด้อพี่น้อง
จ้า
ส่วนเก้าหนึ่งนี่เป็น ตัวเลขที่แม่ชอบนะครับบ่แม่นบ่แม่นความฝันมาครับ
จ้าชอบ
แม่ฝันมาครับ
กับฟันแน่น่ะล่ะแต่ว่าตีให้ได้แค่เก้าหนึ่ง
ฝันมาจากไหนเนาะครับ ผมให้เพื่อพี่น้องเพิ่นได้ได้ตีน้ำครับความฝัน
จำบ่ได้จำได้แต่ว่าหูว่าเก้าหนึ่งแค่นั้นแหละจำความฝันบ่ได้แต่ว่าตื่นมานี่คือว่าจำได้ซ้ำนี่
อ๋อ
จำได้แค่ว่าเก้าหนึ่งนะครับ
จ้า
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
จ้า
ส่วนน้องแชมป์เพิ่นก็บอกตัวเก่าอยู่บ่ครับ
น้องเข้มบอกตัวเก่าเว่าตัวเก่าอยู่
บอกว่าตัวเก่า
ตัวเก่าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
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 เก้าศูนย์แต่ของแม่ดาวนี่เป็นตัวเลข ฝันอยู่แต่ว่าจำความฝันบ่ได้เนาะ
จ้าจำบ่ได้ แต่หูว่าได้เลขตัวนี้ล่ะ
แต่แต่ว่า อ่าฮู้ว่าได้ได้เก้าหนึ่ง
จ้า
ครับ
บ่หลายตัวเนาะแค่นี้เนาะแล้วก็เด็กน้องแชมป์เพิ่นก็ดึงลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งบ่ครับ
จ้าดึงลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งหมู่บ้านนี่
เพิ่นให้โชคตั้งหกล้านตัวน่ะแม่
<laughs>
บ่แน่เด้เนาะ
ลอตเตอรี่ได้
สี่สี่สองเก้าศูนย์ห้า
สี่สี่สอง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้าเนาะ
นะครับ
สี่สี่สองเก้าศูนย์ห้า เอาพี่น้องก็ลองศูนย์หาน้ำแน่เด้อ นอกจากเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หาน้ำแน่
บ่แน่เด้ศูนย์ห้านี่ก็ตรงกับเจ้าอยู่เด้ ฮะ
นะครับ
สวย
สวยไหมครับ
ทะเบียนรถทะเบียนรถหนูเลยเก้า
อ๋อถ้าหันมาหาแม่เพิ่นก่อน
อืม
เก้าห้าศูนย์
แม่น้องเส้น
แม่น้องแชมป์ตัวนี่นอนอยู่นี่
แม่นแม่นแม่น้องแชมป์จ้ะ
อืมเพิ่นนอนทาน
จ้า
อ๋อนี่แม่น้องแชมป์เนาะ
มักน้ำเพิ่นมาละครับนี่
แม่น้องแชมป์
แม่น้องแชมป์นี่
ใครยังไม่เล็กโก
อยู่ทางนี้
จ้า
แม่น้องแชมป์
หืม
เพิ่นก็ให้หนูถึกมาหลายงวดแล้ว
นี่
แต่งวด ที่ผ่านมาลูกสาวให้หวยลาวถึกบนล่าง
อืม
อืม
เขาให้ห้าสองตัวเดียวแต่มันออกห้าสองสองห้า
อืม
ก็เลยได้บนล่าง
งวดนี้เพิ่นบอกตัวเก้าเก้าศูนย์อยู่มั้งครับ
บอกเก้าศูนย์
มาอยู่ด้วยหนึ่ง
เก้าศูนย์อยู่นะครับ
จ้ะ
อ่ะเก้าศูนย์
เดี๋ยวรอเพิ่นตื่นขึ้นมาก่อนเนาะ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นเว้ากันเดี๋ยวจะโทรไปบอก
ครับ
หนูอยู่กรุงเทพหนูเพิ่งมาถึงมื้อเช้านี้
เอาเด็กเทพตัวนี้แม่
โอ้เด็กเทพตัวนี้เนาะ
หนูมางาน
อ๋อเด็กเทพเด็ก
อ๋อ
เป็นงานหยังนะแม่เหรอ
เทพ
จักบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวจังใด
อ๋อเด็กเทพอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกัน
อ่าน้องแชมป์
เดี๋ยวพี่โอนให้
นะครับ
ตื่นเนาะ
เป็นเป็นงานอิหยังแม่อยู่
ถ้าถ้าเพิ่นเว้าตัวเลขก็ค่อย
งั้น หลวงพ่อที่เจ้าอาวาสที่เพิ่นเสียเพิ่นจะปั้นรูปปั้นเพิ่น
ก็เลยอัด
อ๋อเททองรอลูกเหมือน
อัน จ้า
อ๋อ
บ่ฮู้จะกินต้มอึ่งน้ำเขาเนาะ
อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็
อ้าวของเสียบตัวนั้นนี่
ตัวเลขของ
แซ่บดอก
แม่ดาวนะครับก็คือ
หวาน
แซ่ใหญ่
จ้ามีตำนานละ
จะได้ประมาณนี้ก่อน ครับผม
ครับ
เดี๋ยวจังใด
เอาตัวใดนะแม่ย้ำให้เพื่อนนะครับย้ำ
จ้า
ย้ำย้ำอีกแค่นึงนะครับ
ให้ เอฟ ซีเพื่อนนะครับ
อันเก้าหนึ่งเด้อจ้าของแม่เอง
ครับ
ถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะ
ของคุณแม่
อันของเราเข้มบ่ทันได้บอกเดี๋ยวบอกที่โทรบอกดอก
ครับ
ของน้องแชมป์นี่ยังบอกตัวเก่าอยู่
แต่ก็คำเบาเว้าตัวเก่า
ตัว งวดก่อนเพิ่นก็บอกเก้าศูนย์เนาะ
จ้า
งวดนี้เพิ่นก็ยังบอกตัวเก่าอยู่เก้าศูนย์คือเก่า
ตัวเก่าอยู่บ่เปลี่ยน
ครับ
อืม
เล่นไง
โอเค
อ่ะก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
ของแม่ดาวเก้าหนึ่ง
จ้า จ้า
น้องแชมป์เก้าศูนย์
จ้าลอตเตอรี่เขาเก้าอีหยังนี่
ลอตเตอรี่เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
ห้าอ่าเก้าศูนย์ห้า
อ่าเอาศูนย์หานำเด้อพี่น้องเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเนาะเพราะว่าถ่ายอยู่ไกลอาจจะบ่เห็นตัวเลข
โอเคครับผมอ่าขอบคุณแม่ดาวมาก
จ้า
ๆ ครับผม
จ้า
แม่ดาว
ขอบคุณ
ขอบคุณจ้
ครับ
ครับสวัสดีครับ
าจ้าสวัสดีจ้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม